รัชกาลที่ เจ็ด ทรงประกาศสละราชสมบัติ ภาพ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี วันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รัชกาลที่ เจ็ด ทรงประกาศสละราชสมบัติ ข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จและเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือหรือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสละสิทธิของข้าพเจ้าทั้งปวง ซึ่งเป็นของข้าพเจ้าในฐานที่เป็นพระมหากษัตริย์แต่ข้าพเจ้าสงวนไว้ซึ่งสิทธิทั้งปวงอันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมมาก่อนที่ข้าพเจ้าได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ ข้อความนี้คือบางส่วนของคำประกาศสละราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ในพระราชหัตถเลขาลงวันที่ สอง มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับพระราชหัตถเลขของพระองค์ไว้ในฐานะผู้แทนรัฐบาล ก่อนหน้านั้นระหว่างการเสด็จประพาสยุโรป รัชกาลที่ เจ็ด ทรงมีโทรเลขมาถึงผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์ เป็นเหตุให้กรมพระนริศรานุวัติวงศ์ทรงทำหนังสือไปถึงพระยาพหลพลพยุหเสนานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมีถ้อยคำบางส่วนว่า รัฐบาลและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยมากรู้สึกแน่ใจว่าไม่จำเป็นจะต้องประนีประนอมต่อพระองค์ไม่ว่าในเรื่องใดๆ พอใจที่จะขัดพระราชดำริเสียทุกอย่าง ถ้าหากรัฐบาลมีประสงค์จะประสานงานต่อพระองค์ด้วยดีแล้วคงจะกราบบังคมทูลปรึกษาก่อนที่จะดำเนินการอันสำคัญไปถ้าได้ทำดังนั้นความยุ่งยากอย่างหนึ่งอย่างใดก็จะไม่เกิดขึ้นได้ แต่รัฐบาลมิได้ทำดังนั้นการใดๆรัฐบาลทำไปจนถึงที่สุดเสร็จเสียแล้วจึงกราบบังคมทูลพระกรุณา ไม่มีทางที่จะทรงทักท้วงให้แก้ไขโดยกระแสพระราชดำริอย่างใดอย่างหนึ่งได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะมีอะไรเหลือนอกจากความครึ้งเครียดแก่กัน ตามพฤติการเช่นนี้ทรงพระราชดำริเห็นว่าพระองค์ไม่ควรจะดำรงราชสมบัติอยู่สืบไปเพราะไม่มีประโยชน์ที่จะช่วยปกปักรักษาผู้ใดได้เลยแล้ว จึงสมัครพระราชหฤทัยที่จะทรงสละราชสมบัติ จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขามาภายหลังโดยไปรษณีย์ หลังทราบเรื่องทางรัฐบาลจึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง โดยมีเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร จิตร ณ สงขลา เป็นประธานในการเดินทางไปเข้าเฝ้าและกราบบังคมทูลชี้แจงไกล่เกลี่ยเพื่อทูลเชิญพระองค์เสด็จกลับประเทศไทย แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ทั้งนี้หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัชกาลที่ เจ็ด ยังทรงพยายามรักษาบทบาทในการบริหารประเทศของพระองค์เอาไว้ แต่ฝ่ายคณะราษฎรไม่ยินยอมจนก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองกลุ่มอำนาจ เห็นได้จากหนังสือของกรมพระนริศรานุวัติวงศ์ รวมถึงในคำประกาศสละราชสมบัติของพระองค์เอง ซึ่งทรงตัดพ้อฝ่ายรัฐบาลที่ไม่ยอมให้พระองค์ได้มีส่วนเลือกสมาชิกสภาประเภทที่สองตามความดังนี้ การที่ข้าพเจ้าได้ยินยอมให้มีสมาชิกสองประเภทก็โดยหวังว่าสมาชิกประเภทที่สองซึ่งข้าพเจ้าตั้งนั้นจะเลือกจากบุคคลที่รอบรู้การงานและชำนาญในวิธีดำเนินการปกครองประเทศโดยทั่วๆไป ไม่จำกัดว่าเป็นพวกใดคณะใด แต่ครั้นเมื่อถึงเวลาที่จะตั้งสมาชิกประเภทที่สองขึ้นข้าพเจ้าหาได้มีโอกาสแนะนำในการเลือกเลย อีกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก่อนการสละราชสมบัติของพระองค์คือเหตุการณ์กบฏบวรเดช ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นำโดยพระองค์เจ้าบวรเดช ซึ่งในหนังสือสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นโดยหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวังไกลกังวลก่อนการกบฏไม่นานว่า เจ้านายพระองค์หนึ่ง ไปขอเฝ้าในหลวงเป็นไพรเวท แล้วกราบทูลขอพระราชทานอนุญาตว่าจะเปลี่ยนแปลงใหม่ ในหลวงทรงตอบว่าไม่ทรงเห็นด้วยเลย หลังจากการเข้าเฝ้าในครั้งนั้นได้มีผู้เขียนเช็คสั่งจ่ายเงินจำนวน สองแสน บาทจากพระคลังข้างที่ให้แก่พระองค์เจ้าบวรเดช ซึ่งหม่อมเจ้าพูนพิสมัยได้ยืนยันในบันทึกเล่มเดียวกันว่า รัชกาลที่ เจ็ด ทรงมิได้รู้เห็นกับการสั่งจ่ายเช็คดังกล่าวแต่ฝ่ายคณะราษฎรเห็นต่างออกไป ไม่นานจากนั้นพระองค์เจ้าบวรเดชก็ทรงนำทัพลงมาจากทางเหนือเพื่อหวังยึดอำนาจ แต่ความพยายามของพระองค์ต้องประสบกับความล้มเหลว